คุณเคยถามตัวเองไหมครับ ว่าเรื่องคุณไสยมนต์ดำเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า สำหรับผมเมื่อก่อนก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย มองว่าเป็นแค่นิทานหลอกเด็ก หรือเรื่องเล่าขานกันไปเพื่อความบันเทิงเท่านั้น จนกระทั่งวันที่ได้เจอกับมันด้วยตัวเอง ประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตผม และทำให้รู้ว่าโลกนี้ยังมีบางสิ่งที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ ซ่อนอยู่ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไป ทำงานบริษัทเอกชน มีแฟนที่น่ารักชื่อฝน เราคบกันมาเกือบ 3 ปี และวางแผนจะแต่งงานกันในอีกไม่นาน ชีวิตของผมตอนนั้นเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบจนน่าอิจฉา เราเช่าคอนโดเล็กๆ อยู่ด้วยกัน ตกเย็นกลับมาก็ทำกับข้าวกินกัน ดูหนังฟังเพลง เป็นความสุขเรียบง่ายที่ผมไม่เคยต้องการอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้ว ฝนเป็นผู้หญิงร่าเริง สดใส และเป็นพลังบวกให้กับผมเสมอ เธอเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ แต่แล้ววันหนึ่ง แสงสว่างนั้นก็เริ่มริบหรี่ลง โดยที่ผมไม่ทันได้ตั้งตัว จุดเริ่มต้นของเรื่องราว ฝนเริ่มมีอาการแปลกๆ เธอกลายเป็นคนเงียบขรึม จากที่เคยช่างพูดช่างเจรจา ก็เอาแต่นั่งเหม่อลอย บางครั้งผมเรียกเธอก็เหมือนไม่ได้ยิน ต้องเรียกซ้ำๆถึงจะหันมามองด้วยสายตาว่างเปล่า ตอนแรกผมคิดว่าเธอคงเครียดเรื่องงาน หรืออาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่ไม่กล้าบอก ผมพยายามถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง แต่ฝนก็เอาแต่ส่ายหน้าแล้วบอกว่าไม่มีอะไร ผมเลยได้แต่ปล่อยผ่านไป คิดว่าอีกไม่นาน เธอก็คงกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ผมคิดผิด มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกเลย อาการของฝนเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอนอนไม่หลับ ตกกลางดึกก็มักจะสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุ ผมกอดปลอบเธอเท่าไหร่ก็ไม่หาย บางคืนเธอก็ลุกขึ้นมานั่งนิ่งๆ อยู่ปลายเตียง จ้องมองออกไปในความมืด เหมือนกำลังมองดูใครสักคนอยู่ตรงนั้น พอผมถามว่ามองอะไร เธอก็ตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เขายืนอยู่ตรงนั้น ผมขนลุกไปทั้งตัว รีบลุกไปเปิดไฟจนสว่างทั่วห้อง แต่ก็ไม่เจอใครเลยสักคน ผมบอกฝนว่าเธอคงตาฝาดไปเอง แต่ลึกๆแล้วในใจเริ่มรู้สึกไม่ดีอย่างบอกไม่ถูก บรรยากาศในห้องของเราเริ่มเปลี่ยนไป จากที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นความเงียบและน่าอึดอัด ผมมักจะได้กลิ่นเหม็น